สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หนูสิพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยจ้าว่าสิได้เห็ดน้อยเห็ดหลายส่ำใดจ้าพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เบิ่งพี่น้อง เห็ดปวกจ้า หมู่บักใหญ่เลยหมู่ งามคักจ้า มา มา มาเก็บนำกันพี่น้อง
อุ้ย ดอกบักงามค่ะ ว้าย ตื่นเต้น เทื่อแรกของปีนะคะ ฝนก็รินๆ เลยค่ะ อยู่เพชรมื้อนี้ อ้าย พี่น้อง อ้าย ดอกบักงาม แม่ใหญ่ก็ตาดีเลยพวกเขาวันนี้ ย่างเข้ามาปุ๊บเลย จอดรถปั๊บก็พ้อเลยค่ะ เดี๋ยวใส่กะต่าก่อนแม่ ค่ะ ใส่กะต่าค่ะ ใส่กะต่า จะไปทางพุ่นค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน กำลังเป็นพ่อนานๆ อยู่เด้ค่ะพี่น้อง อลังการงานสร้าง เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ โอ้ย แกดีใจ แกดีใจแฮงค่ะ ทุกปีเข้ามาบ่ทันเพิ่นจักเทื่อค่ะพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็ เอ้ย พอมีแฮงนะคะ ไปทางใดอีก เขาไปอยู่สองเนี่ย เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เอ้ย มานำกันหลายคนนะคะ ก็มากับแม่กับน้องคือเก่านะคะ
เบิ่งพี่น้อง เห็ดปวกจ้า หมู่บักใหญ่เลยหมู่ งามคักจ้า มา มา มาเก็บนำกันพี่น้อง
ดอกงาม ใจเย็นๆ ค่ะ ดีใจ เดี๋ยว ใส่กะต่าเลยค่ะ ใส่นำกันเลยก็ได้ ก็สิมีทั้งได้ถ่ายแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่นะคะพี่น้อง พุ้นได้หลายแล้วเด้ โอ้ นี่สองดอกอยู่ทางพี้ค่ะ ค่ะ จิ้มลงไปเลยก็สิได้ขาบ่เนาะค่ะ ว้า พี่น้อง
มาบ่งามคือแม่แท้
ขาบักใหญ่ สุดยอดความอลังการ <laughs> เพิ่นดีใจเพิ่นได้ดอกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ
คือนี่มื้อเช้าพ่อ
เห็ดเถาไข่ค่ะ มันกำลังแตกมา กำลังพ่นดิน ทางพุ้นดอกหนึ่งค่ะ มีสามดอกค่ะ โอ้ย สี่เป็นตัวนี้ ใส่ถุง เห็ดปวกค่ะ ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ แดดค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็มีค่ะ โอ้ เดี๋ยวไปเอาอยู่ทางนี้ อ้อมต้นไม้ อ้อมต้นไม้ค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง ดอกงามๆ เด้ สองดอกมัน โอ้ คาหนามพร้อมเด้ค่ะ เห็ด มันเป็นช่วงแรกๆ นะคะ ของปี ไปมาวันนี้มื้อที่สองเลยค่ะ เพชรบุรี งามหลายค่ะ เห็ดดอกไข่ใหญ่ เลี้ยวมาแล้วไอ้ตาย เนี่ย กล้องไปกัน อุ้มน้ำค่ะ น้ำเล็บแมว โอ้ย งามค่ะพี่น้อง สองดอก เดี๋ยวมาอยู่ข้างทางเลย โอ้ย ปาด อยู่นำกันสองดอกเลย น้ำหมากเล็บแมวค่ะ เดี๋ยวจักดอกอุ้มนี่ ดอกไม้สีม่วงนี่ แม่เป็นคนจิ้มนะคะ โอ้ หมานค่ะพี่น้อง
บานแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดปวก งามอยู่จ้ะ โอ้ มาหากันต่อพี่น้อง
งามคักงามแน่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สะออนดอกเห็ดเด้ค่ะ
นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้นะพี่น้อง ก็มีทั้งเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งตับเต่า เห็ดเขาไข่จ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อจ้า